ในความเดิมตอนที่แล้วนั้นผมได้ทำการไปโลกสามแล้วก็ได้ทำการหาดาบเซเบอร์ด้วยนะครับทุกคนสำหรับ อี พี นี้เนี่ยเราจะไปทำอะไรก็ฝากทุกคนกดไลค์และกดติดตามกันไว้เลยนะครับโอเคถ้ากดแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับผมทุกคนครับพี่ครับ Robux หมดทำยังไงดีครับพี่ใจเอตัวเองงั้นต้องนี่เลยมารูช็อปร้านรับเติม Robux กดผล map Blox Fruits kinglegacy และยังมีเกมอื่นด้วยนะครับอีกมากมายเลยที่รับกด game pass ลิงก์เนี่ยอยู่ข้างล่างเลยนะครับถ้าให้ผมพูดเนี่ยวันนี้ก็พูดไม่หมดมีทั้งเพจแล้วก็เว็บเลยนะครับต้องร้านนี้เลยครับผมยูมูรูบัคช็อปครับชวับสวัสดีคนไทยที่หายใจบนอวกาศทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับผม X Four R R กันนะครับทุกคนในวันนี้เนี่ยผมได้ทำการไปฟาร์มเลเวลมานะตอนนี้เนี่ยเราเวลอยู่ที่เจ็ดร้อยสี่สิบห้านะครับจริงๆเนี่ยเราสามารถไปที่โลกสองได้แล้วนะครับถ้าเราไปทำ quest แต่ผมคิดว่าตอนนี้เนี่ยเรายังไม่โหดพอนะครับทุกคนผมจะฟาร์มตัวเองเนี่ยไปถึงเวลเจ็ดร้อยห้าสิบนะครับผมทุกคนครับเพราะเมื่อก่อนเนี่ยผมจะไม่ผิดคือเวลมันก็ตันที่เจ็ดร้อยห้าสิบนะครับทุกคนโอเคไม่พูดพร่ำทำเพลงเนี่ยเดี๋ยวทำการรับ quest กันเลยดีกว่านะครับทุกคนตอนนี้ก็เหลือ เอ็กซ์ พี คูณสองอีกครึ่งชั่วโมงนะครับกว่าจะหมดนะถือว่าเยอะใช้ได้เลยนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวทำการอัพ stat กันนะครับผมยังมี stat ที่ไม่ได้อัพอีกเยอะเลยนะผมจะอัพตามนี้แล้วกันนะครับจะเน้นไปที่ดาบเพราะว่าเราน่าจะใช้ดาบเยอะกว่านะครับทุกคนแต่ว่าก่อนอื่นที่เราจะฟาร์มเนี่ยคือผมมีสิ่งที่อยากจะซื้ออยู่นะคือโซนะครับผมยังไม่ทำการซื้อโซเลยเว้ยทุกคนเดี๋ยวผมจะทำการซื้อเลยนะราคาจะอยู่ที่หนึ่งแสนนะทุกคนโอเคเราก็กดเลยไปเลยนะครับนี่แค่นี้เราก็จะได้โซนะครับกด R ฟึบ อ่าโอเคอย่างเฟี้ยวคือโซเนี่ยมันก็จะช่วยเราใช่ไหมเวลาแบบเคลื่อนที่ก็กดแบบว่าเออก็คือเร็วอ่ะก็คือช่วยอ่ะเออกูไม่รู้จะพูดยังไงแต่คือมันช่วยพวกมึงเข้าใจไหมน่าจะเข้าใจแหละแต่ว่าผมเนี่ยขอทำงานสู้กับเยติก่อนนะครับทุกคนคือแบบไม่ได้สู้มานานนะตั้งแต่แบบอืมนี่โคตรง่ายเลย easy นะครับทุกคนได้ค่าหัวมาด้วย สองพันเจ็ดร้อย นะครับทุกคนครับก็ quest เนี่ยจะอยู่ที่แปดตัวใช่ไหมทุกคนโอเคผมว่าน่าจะเป็นอะไรที่แบบว่า easy อยู่โอเคน่าจะ easy เลยหรือเปล่าวะไม่รู้นะครับทุกคนแต่น่าจะจัดการไม่ยากนะครับสำหรับพวกนี้เออไม่ยากนะทุกคนครับแล้วไม่กูเปิดฮาคินะฮัลโหลแต่คือที่ผมฟาร์มเนี่ยผมแบบว่าฟาร์มลำบากมากเลยนะทุกคนผมไม่รู้ว่าทำไมรอบนี้ผมถึงแบบว่าฟาร์มลำบากกว่าทุกครั้งนะครับที่ผมฟาร์มอ่ะผมว่าผมก็เปิดฮาคิแล้วนะเว้ยแต่มันก็ยังแบบว่าตีลำบากอยู่ดีนะทุกคนคือมันตีเราเข้าเหรอผมเออแล้วผมก็ยังไม่ได้ไปซื้อผลเลยนะครับคือเราน่าจะไม่มีผลนะครับมันเลยทำให้เราเนี่ยทำการฟาร์มยากขึ้นเว้ยผมว่าเนี่ยน่าจะมีส่วนอย่างมากเลยนะทุกคนครับสำหรับเรื่องผลปีศาจถ้าเราแบบว่าผลดีป่านนี้มันน่าจะตีเราไม่เข้าแล้วนะเจ้าพวกนี้นะครับอืมคือเราน่าจะเป็นแบบว่าโรเกียแล้วนะโอเคโอเคไม่เป็นไรนะฮะไม่เป็นไรเออใช่กูลืมซื้อฮาคิสังเกต <laughs> อะไรวะเอาลืมซื้อฮาคิสังเกตนะครับผมทุกคนครับคือถ้าเราซื้อเนี่ยเราก็จะสามารถหลบหลีกได้อย่างว่าคล่องแคล่วเลยแต่ว่านี่คือกูลืมซื้อไงโอเคไหมโอเคคือกูลืมซื้อนะแต่ว่าไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเราค่อยไปซื้อตอนขาไปแล้วกันนะครับตอนนี้เรายังฟาร์มอยู่นะครับทุกคนครับตอนนี้ quest แรกเนี่ยก็เสร็จไปแล้วนะทุกคนครับโอเคอุ้ยเฮ้ย มันเจ็ดสี่ห้านี่หว่ามันยังขาดอีกเยอะเลยทุกคนโอ้ ยังขาดอีกเยอะเลยโอเคครับงั้นเดี๋ยวเราเนี่ยตัดไปตอนที่ผมฟาร์มเสร็จเลยดีกว่านะครับผมว่าถ้าเราจะให้ถึงเจ็ดร้อยห้าสิบเนี่ยมันน่าจะเยอะไปนะ เออมันน่าจะเยอะไปนะครับผมโดนครับโอเคเราก็ทำการฆ่าพวกนี้เลยละกันนะครับผมทุกคนก็ถือว่า easy เลยนี่แน่โดนกูแล้วก็อีกสองตัวนะครับทุกคนโอเคเราจะลากให้มันมาใกล้ๆกันเลยดีกว่าอ้าวอ้าว เฮียอะไรวะเนี่ย เฮียอะไรวะเนี่ยโอเคตอนนี้มันก็ตายแล้วนะครับเวลเราขึ้นมาอยู่ที่เจ็ดร้อยสี่สิบแปดนะครับทุกคนก็ได้อันนี้มาเพิ่มด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะทำการอัพอันนี้แล้วกันโอเคผมชอบเล่นดาบเนาะแล้วก็อันนี้อัพอีกสองอัพให้มันหมดไปนะทุกคนไม่งั้นมันแบบมันขัดหูขัดตาแน่เข้าใจไหมโอเคนะครับเราก็จะทำการไปที่เกาะสกายเปียเลยดีกว่าแต่ว่าตอนนี้คือเรืออย่างอื่นเรายังไม่ปลดล็อกนะครับมีแต่ basic boat นะครับทุกคนโอเคสกายเปียอยู่ทางไหนสกายเปียอยู่ทางนู้นนะครับโอ้ โคตรไกลเลยทุกคนเอ้ยหรือว่าเราจะไปสุ่มผลก่อนดีเผื่อได้ผลบินนะครับโอเคโอเคงั้นเราทำการไปสุ่มผลกันก่อนดีกว่านะครับผมโดนครับอุ้ยแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเรามีเงินสองล้านเลยนะทุกคนคือเราไม่จำเป็นต้องเสี่ยงดวงนะครับเออถ้าแบบว่ามีผลดีๆขายเราก็ซื้อได้เลยนะทุกคนเช่นผลแสงอะไรอย่างนี้นะแต่ว่ามันจะมีหรือเปล่าอันนี้คืออีกเรื่องหนึ่งเพราะว่าผลพวกนี้เนี่ยมันออกยากมากเลยนะที่จะให้มันขายนะทุกคนมีแต่ผลอะไรอุ้ยสวรรค์เห็นใจนี่ซื้อเลยหกแสนนี่เลยแค่นี้นะครับแต่ว่ามันยังไม่มี skill บินผมว่าผมจะไปตีเจ้าบอสนะถ้าบอสอยู่เนี่ยเราว่าเราก็น่าจะได้ mastery พอสมควรเลยนะทุกคนแต่ปัญหาคือ <laughs> บอสไม่อยู่อะดิบอสบอสไม่อยู่ <laughs> บอสไม่อยู่อะทุกคนครับเอ้ยเอ้ยอยู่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 นึกว่ามันไม่อยู่ซะแล้วคือถ้าเราเนี่ยใช้ combat ตีผมไม่รู้ว่าบอสมันจะตายเลยหรือเปล่านะทุกคนเอ้ยไม่ตายนะครับโอเคเราก็จะทำการใช้ผลแสงนะครับเพื่อเปิดฮาคินะครับแล้วก็ตีบอสผมว่ามันน่าจะตายอยู่นะทุกคนเออบอสมันก็ไม่ได้อึดขนาดนั้นนะนี่ไงทุกคนอะตายแล้วแต่ว่าได้มาแค่หกนะทุกคนครับถือว่าได้มาน้อยมากๆเลยโอเคก็ค่าลิงพวกนี้ก็น่าจะเพิ่มให้เราได้เยอะอยู่นะทุกคนนี่ไงเยอะเลยอะ คิดว่าจะเอาคิดว่าจะเอามาช่วยตีซะหน่อยช่วยไม่ได้เลย ตีทีตายนะทุกคนครับเออแล้วก็ตอนนี้เราเป็นโลเกียแล้วนะครับแค่นี้ก็จะแบบว่าเปียวแหละนะเจ้า monster ที่แบบว่าเวลกากกับเราก็จะตีเราไม่เข้าแล้วนะครับจะได้ไม่ต้องมีใครมากล้าเหิมเกิมกับเรานะครับทุกคนครับโอเคเดี๋ยวเราทำการไปที่เกาะสกายเปียดีกว่าก็อยู่ข้างหน้าเราเลยนะทุกคนครับแต่ว่าเจ้าฮาคิเนี่ยจะอยู่ข้างบนนู้นนะทุกคนเออใช่อยู่ตรงอูซบนะถ้าผมจำไม่ผิดนะ นี่นะครับก็จะมีเจ้าอูซบอยู่นะทุกคนเราก็จะทำการคุยไปเลยนี่นะครับปึ๊บ ปึ๊บแล้วก็คุยนะครับเจ็ดแสนห้าเศษเงินนะเออนี่เลยนะทุกคนแค่นี้ก็จะได้แบบว่าเคนฮาคิมาแล้วนะครับหรือว่าฮาคิสังเกตนั่นเองโอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยทำการทำภารกิจเพื่อไปที่โลกใหม่กันเลยดีกว่านะครับผมทุกคนครับก็เกาะที่เราจะต้องไปเนี่ยก็จะเป็นเกาะนู้นนะครับทุกคนเกาะคุกอิมเพลดาวนั่นเองผมไม่รู้ว่านี้เนี่ยมันคืออิมเพลดาวหรือเปล่านะทุกคนแต่ว่าน่าจะใช่นะครับถ้าจำไม่ผิดเนี่ยคือในเกาะจะมีโดฟามิงโกที่ถูกขังอยู่นะทุกคนครับโอเคแล้วก็มีใครควะเนี่ยใคร ใครเองคือใครนี่เขาน่าจะทำการมาฆ่าโดฟามิงโกนะครับทุกคนโอเคแล้วก็ทำการคุยไปเลยเราจะได้ key มานะครับเพื่อที่จะไปฆ่า อาร์ โอ คีนั่นเองนะครับคูซันอะใช่ไหมเออน่าจะ R เอา R R เฮียติดอ่างก็คือคูซันนั่นแหละนะครับทุกคนครับมันก็จะอยู่ตรงนี้เลยโอเคเดี๋ยวเราเนี่ยทำการเข้าไปเลยดีกว่านะครับทุกคนทำการเปิดประตูนี่ไง เพื่อนเก่าเพื่อนแก่ไม่ได้เจอมาแบบว่านานมากนะทุกคนครับเออคือแบบนานจริงๆอ่ะที่เราแบบไม่เห็นคูซันตัวนี้นะเออแล้วผมไม่ได้ซื้อแบบว่าอันนี้ด้วยนะเขาเรียกว่าอะไรนะทุกคนเออเมรีนะครับเรายังไม่ได้ซื้อแบบว่า fighting style เลยโอ้โหชีวิตเรานี่มันจะขาดแคลนคุณทรัพย์ไม่ใช่คุณทรัพย์ขาดแคลนของทุกอย่างไม่ได้นะทุกคนครับโคตรแย่เลยนะโอเค ดูดิใช้แบบว่าเมรีอันแรกแบบว่าตึงๆนะครับทุกคนครับเออใช้ combat ตึงๆนะถือว่าเป็นของ rare นะทุกคนเออคือแบบว่าคนที่สูงจะไม่มีแล้ว combat นะบอกไว้ก่อนบอกไว้ก่อนเผื่อว่าใครอิจฉาไม่ต้องอิจฉาพี่นันเนาะโอ้ย ก็คือตอนนี้ผมจะตายแล้วผมจะตายแล้วตอนนี้หนึ่งหนึ่งหนึ่งผมผมยิ่งแบบว่านิ้วนิ้วไม่คล่องด้วยนะไม่ค่อยได้ พี วี พี นะครับทุกคนถ้าแบบว่าเรา พี วี พี บ่อยเนี่ยนิ้วเราก็อาจจะเฮ้ยกูหลบแล้วนะกูจำได้นะไอ้เฮียนี่โดนกูนี่แน่มึงโดนกู เหิมเกริมนี่เหิมเกริมไอ X4RR นี่เหิมเกริมนี่เหิมเกริมนี่เหิมเกริมเหิมเหิมเกริมเหิมเกริมนี่ว้าไม่อยากตายโกโก้กลัว โกโก้กลัว นี่แน่ทุกคนเรารีเลือดก่อนนะครับทุกคนไม่งั้นเราอาจจะตายได้นะทุกคนครับแบบว่าตายอะตายเอ้ยเฮ้ยนี่ไงทุกคนโอกาสดีเออใกล้ตายแล้วนะครับผมว่า triple slash ทีเดียวมันตายแน่นอนนะนี่แน่นี่นะครับตอนนี้ก็ทำการตายแล้วนะทุกคนแล้วเราเนี่ยก็จะทำการไปคุยกับคนที่อยู่ในคุกเลยนะครับทุกคนครับโอเคถือว่าเป็นอะไรที่ง่ายอยู่นะครับเพราะว่าเราเคยสู้กับมันแล้วไงแล้วก็จะรู้ทางแบบว่ารู้อะว่ามันต้องทำยังไงนะครับทุกคนครับที่จะสู้กับมันได้นั่นเองนะพอเรามาถึงเนี่ยเราก็จะทำการคุยเลยนะครับทุกคน กับเจ้านี่นะ อะไรของเขาวะ โอเคแล้วเราเนี่ยก็เอ้ยเจ้าหนูนี่อืออือจะใส่กับกูเนี่ยเออ เออเออนี่ นี่ไง เออเฮ้ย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 ผม พี วี พี ไม่เป็นด้วยนะทุกคนครับถือว่าเป็นอะไรเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูตีไม่ได้ว่าเมื่อกี้ฮะ ผมตีมันไม่ได้นะเจ้าหนุ่มคนนั้นนะทุกคนอะไรกันครับเนี่ยเอ้ยนี่ไงนี่นี่นี่กูด่าเพียวๆก็ได้ว้า โกโก้กลัว เออเฮ้ยเฮ้ยจุกจุกจุกหลบเลือดเราจะหมดแล้วเว้ยทุกคนครับถ้าเลือดเราหมดนี่เราตายเง่งๆใช่เลือดหมดก็คือตายไงงงอะไรวะนี่นี่นี่ตาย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  ตายจะตายแล้วมันจะตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้ว คือ step เราเนี่ย ผมบอกเลยว่าโหดที่สุดแล้วนะนี่นั่นนั่นนี่นั่นนั่น อ้าโอ้ไม่คือเราตายแล้วทุกคนโอเค แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ผมเนี่ยจะทำการไปที่ Middle Town เลยมันคือเมืองไหนวะ Middle Town นึกซิอ๋อมันคือเกาะกลางไงทุกคนเออผมลืมไปได้ยังไงวะทุกคนกับการที่เราจะต้องไปเกาะกลางนะครับเพราะว่าโลกสองเนี่ยเราจะต้องไปที่เกาะกลางนะทุกคนเออเออใช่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 ไงผมลืมว่าผมจะพูดอะไรอะไรของผมเนี่ยแต่คือตอนนี้เนี่ยผมมีสิ่งหนึ่งที่เพิ่งนึกได้คือกูลืมเปิดเสียงเกมเหี้ยอะไรวะเนี่ย <laughs> เล่นมาตั้งนานนะอัดมาตั้งนานอะแบบว่าอัดมาเกือบยี่สิบนาทีลืมเปิดเสียงเกมนะครับโอเคผมจะเปิดเปิดสักขีดเดียวพอเดี๋ยวมันดังเกินนะทุกคนครับก็โลกสองเนี่ยอัปเดตมานานมากแล้วนะทุกคนสองปีได้แล้วนะครับประมาณสองปีกว่าแล้วนะทุกคนไม่ก็เพิ่งสองปีนะประมาณนี้นะครับเท่าที่ผมจำได้นะครับอืมคือนานมากๆตั้งแต่สมัยที่แบบว่าช่องพี่ซันคุงอ่ะนะครับยังตอนนั้นช่องพี่ซันคุง live stream บ่อยๆนะครับเออช่วงนั้นจะเป็นช่วงที่โลกสองเพิ่งอัปเดตเข้ามานะทุกคนเออใช่จำได้เลยเอ้ยแต่ว่าเราจะต้องลองไปนี้นะครับผมอยากลองไปนี้จังเลยสุ่มผลปีศาจที่โลกสองนะครับทุกคนครับทุกคนว่าดวงผมมันจะดีหรือเปล่าผมว่าดวงผมเนี่ยเป็นอะไรที่สุดยอดที่สุดแล้วนะอาเจ้าสวัสดีครับคุณลุงไม่เจอตั้งนานเคียกเหมือนเดิมเลยเนี่ยสุ่มผลชั้นราคาหนึ่งแสนนะครับเราจะได้ผลดีหรือเปล่าอุ้ยเราได้ผลโคตรดีนะครับ <laughs> ดีดีก็เฮียละ ได้ผล rubber มานะครับทุกคนเอ้ยว่าเอ้าเอาแล้วผลหายไปไหนอะมีโปรหรือเปล่านี่ไม่ใช่ว่าแบบมีโปรดูดผลไปนะทุกคนใช่เหรอแล้วผลมันจะไปอยู่ไหนเข้ากล่องเราหรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้นะครับไม่น่าใช่มั้งโอเคเดี๋ยวเราไปดูฉายาเราหน่อยดีกว่านะครับว่าเราเนี่ยมีมีมีฉายาอะไรตอนนี้คือกูลงไม่ได้โอเคไหมโอเคตอนนี้เราก็อะจึ๊บข้างล่างโอเคนะครับนี่ก็จะมี title special นะครับทุกคนเป็นฉายานั่นเองฉายาที่ <laughs> โล่งเลยนะโล่งเลยอ่ะจะมี Big New นะครับ Just Shy Seeker นะครับ Unlucky อันนี้คือเราได้มาตรงโลกสามนะทุกคนแล้วก็มีอะไรอีกนี่คายฮาร์เทดคายฮาร์ดคืออะไรอ่ะป้าบอันนี้แหละทุกคนสีเราไม่น่าจะมีใช่ใช่ไงกูไม่มีสีนะทุกคนครับถ้าใครบอกมีกูมีสีดำ <laughs> กูมีขี้สีดำเนี่ยอุ้ยตัวนี้มีโต๊ะเล่นหมากลุกหมากฮอตหมากหมากเฮ้ยตัวนี้คืออะไรอ่ะทุกคน Awake Expert เฮ้ยมันคืออะไรครับเนี่ยผมไม่ค่อยได้รู้เลยนะครับน่าจะแบบว่าผล Awake หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะผมไม่ค่อยได้มาดูเหมือนกันนะครับอันนี้เขียนอะไร Code made by โอ้แล้วก็ตัวนี้จะมีตารางค่าหัวบอกอยู่ด้วย อาร์ ไอ พี Inda นี่ สามสิบเจ็ด ล้านไม่มีใครถึงแน่นอนเพราะมันตันยี่สิบห้าล้านนะครับแล้วก็วิก้านี่คือใครผมไม่รู้จักเลยนะผมไม่ใช่สาย พี วี พี ไงทุกคนแต่ว่าขอเลื่อนชื่อดูก่อนนะเผื่อมันจะมีสักคนหนึ่งที่เราแบบว่ารู้จักนะครับเออแบบว่าคนทงคนไทยอะไรอย่างเงี้ย เลื่อนมาเจอซันคุงอ่ะทุกคนครับเฮ้ยใช่หรือเปล่านี่อันนี้ใช่พี่ชิโร่ไหมทุกคนใครรู้คอมเมนต์ด้วยนะครับเอ้ยอันนี้ก็คนไทยนะครับพี่บอยซ่าซีเฮดเอ้ยโคตรเท่เลยพี่บอยหรือว่านี้ไม่แค่ตามเซิร์ฟมาผมไม่รู้นะครับว่าไม่แค่ตามเซิร์ฟหรือว่าทั้งโลกที่เล่น Blox Fruits นะครับทุกคนครับก็จะมีประมาณนี้นะครับทุกคนสำหรับโลกสองโอเคก็ถือว่ามีประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคนสำหรับโลกสองนะครับใครชอบผมก็ฝากกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะทุกคนครับโอเคถ้าใครกดเนี่ยก็จะ thank you มากๆเลยนะครับส่วนใครที่ยังไม่กดเนี่ยถ้าไม่อยากตายไปกดซะโอเคไหมทุกคนโอเคถ้ากดแล้วเนี่ยก็ thank you very good มากนะครับโอเคสำหรับวันนี้ในเพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่สวัสดีสวัสดีครับผมทุกคนบ๊ายบายครับแต่เดี๋ยวทุกคนเคยเล่นเกมรู้สึกว่าคอมช้าคอมกากจนจะปาคอมทิ้งหรือเปล่าวันนี้เนี่ยผมมีร้านดีๆมานำเสนอต้องร้านนี้นะครับผม I have ซี พี ยู มีคอมดีๆเนี่ยมาขายมากมายเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นคอมทำงานคอม high-end หรือว่าโน้ตบุ๊กนะครับได้มีอุปกรณ์ gaming gear ต่างๆในร้านที่คุณผู้ชมเนี่ยสามารถเลือกดูได้อีกด้วยเช่นหน้าจอคีย์บอร์ดเมาส์หูฟังอะไรพวกเนี้ยก็มีครบถ้วนเลยนะจะบอกให้หรือถ้าหากคุณผู้ชมมีปัญหาอะไรก็จะมีหน้าเพจที่คอยตอบคุณผู้ชมในอย่างรวดเร็วเลยนะครับผมต้องร้านนี้นะครับผม I have ซี พี ยู คอมหวานข้าวสารแรงนะจ๊ะจุ๊บมั่ว